พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้อภิบาลของเรานั้น และหลังจากนั้นเขาได้ยืนหยัด กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วก็ยืนหยัด อายะนี้สุเราะห์อัลอะห์กอฟก็ได้บอกเหมือนกับอายะเมื่อสักครู่นี้เลยว่า พวกเขาไม่มีความกลัวใดๆในวันกิยามะห์ และพวกเขาก็ไม่ต้องเสียใจอะไรเลยกับสิ่งที่เขา ต้องทิ้งเอาไว้ บนดุนยานี้หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วทรัพย์สินเงินทองลูกหลานไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจอะไรเลยนะครับเมื่อเขาบอกว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าแล้ว และเขาก็ยืนหยัดอยู่บนแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับท่านซุฟยานอิบนีอับดุลลาห์อัสซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ขอให้ท่านได้สั่งเสียแก่ฉัน นะครับกล่าวอะไรแก่ฉันก็ได้หนึ่งคำ เป็นถ้อยคำที่เกี่ยวกับอิสลาม ที่ถ้าหากว่าฉันถามท่านไปแล้ว ฉันไม่ต้องถามใครอีกแล้ว เหมือนกับว่าขอให้นบีพูดมาสักคำหนึ่ง คำที่ท่านนบีเมื่อพูดมาแล้วเนี่ย หยุดละฉันจะไม่ถามใครละ ขอจากท่านนบี ท่านนบีกล่าว สั้นๆท่านนบีบอกว่า ให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หลังจากนั้นก็ยืนหยัด ง่ายมากแต่ทำยากมาก ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต้องเรียนรู้วิธีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต้องเข้าใจในสิทธิของอัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต้องไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นยืนหยัด ในสังคมที่มีแต่ สิ่งที่คอยยั่วยุเรา ให้ออกห่างจากแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีบอกให้ยืนหยัด นั่นแหละครับ สั้นๆง่ายๆแต่เวลาเราเอามาทำ มันยาก มันยาก สำหรับคนที่ยังไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างจริงๆถ้าหากว่าเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างจริงๆแล้ว อะไรที่อัลลอฮ์ใช้เขาไม่กลัวเลย ทำทั้งหมด อะไรที่อัลลอฮ์ห้าม เขาไม่ทำเลย ออกห่างทั้งหมด อะไรที่ท่านนบีใช้ ทำ อะไรที่ท่านนบีห้ามเราไม่ทำ นั่นแหละคือการยืนหยัด มันจะไม่ยากเลยสำหรับผู้ที่มีอะกีดะห์ที่เข้มแข็งและสมบูรณ์รู้ว่าเราควรรักใคร รู้ว่าเราควรกลัวใคร รู้ว่าเราควรปฏิบัติอามานอิบาดะห์ให้ใคร รู้ว่าใครมองเราอยู่รู้ว่าใครฟังอยู่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องได้รับการตอบแทนไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยเปล่า ยืนหยัด สองคำง่ายๆที่ท่านนบีได้ฝากเอาไว้ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ยืนหยัดศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ได้มีแค่ศรัทธาอย่างเดียวที่หัวใจแต่ต้องนำมาซึ่งการปฏิบัติด้วยอย่าง นั่นแหละไม่ต้องไปถามใครแล้วในเรื่องของสิ่งที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้ถึงความมั่นคงที่เราจะต้องมั่นคงในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ หะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำให้เราได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีบอกว่าให้เรายืนหยัดแต่เรายืนหยัดด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอน เราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และดุอาที่ท่านนบีสอนเราเนี่ยไม่ได้มีแค่บทเดียวมันมีเยอะมาก ก่อนหน้านี้ก็มีไปแล้วหนึ่งบทยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกัลบีอะลาดีนิก โอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้ฉันเนี่ยนะครับมั่นคงอยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์มั่นคงอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ และท่านนบีก็ได้พูดได้สอน เกี่ยวกับดุอาที่ทำให้เราเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ในเรื่องของการยืนหยัดบนการงานนั่นก็คือ อัลลอฮุมมะละกะอัสลัมตุ วะบิกะอามันตุ วะอะลัยกะตะวักกัลตุ วะอิลัยกะอานับตุ วะบิกะคอซัมตุ อะอูซุบิอิซซะติกะ ลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อันตุฎิลละนี อันตัลฮัยยุลลซีลาตะมูต วัลจินนุวัลอินซุยะมูตูน ความหมายของดุอาบทนี้นั่นก็คือโอ้อัลลอฮ์สำหรับพระองค์นั้นฉันยอมจำนน ก่อนขอดุอาเราบอกก่อนเลยว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสำหรับพระองค์เนี่ยฉันยอมจำนน และด้วยกับพระองค์เนี่ยฉันศรัทธา ก่อนจะขอดุอา บอกก่อนว่าเรายอมจำนนต่ออัลลอฮ์ บอกก่อนเลยว่าด้วยกับพระองค์เนี่ย ฉันเนี่ยศรัทธาต่อพระองค์ และก็พระองค์เนี่ยคือผู้ที่ฉันมอบหมายฉันไม่เคยมอบหมาย กับใครเลยไม่เคยคิดเลยมอบหมายต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว เมื่อเราขอดุอานี้แล้วการปฏิบัติเราต้องสอดคล้องด้วยนะครับ ว่าเรายอมจำนนต่ออัลลอฮ์ ว่าเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ว่าเราตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ และเราก็เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรากล่าวต่อไปอีกว่า อาอูซุบิอิซซะติกะ เราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความคุ้มครองด้วยกับเดชานุภาพของพระองค์ ซึ่งลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์สังเกตเห็นไหมว่าดุอาตั้งแต่แรกมาเลยจนกระทั่งถึงตรงนี้ไม่มีชิริกต่ออัลลอฮ์สักนิดเดียว และถ้าหากว่าเราเข้าใจถึงความหมายของดุอาเนี่ย เราจะกลายเป็นผู้ที่ไม่มีชิริกอยู่ในหัวใจของเราเลย เราน้อมเรารับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะใช้อะไรเราทำตามไม่ว่าจะห้ามอะไรเราไม่เอาไม่ทำ วะบิกะอามันตุ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ เวลาสำนึกผิดก็สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเวลาจะขอความคุ้มครอง ก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นเราจึงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ว่าขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ด้วยกับเดชานุภาพของพระองค์ นี่ก็เป็นอะกีดะห์อีกว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยเรารู้อยู่เต็มหัวอกว่าไม่มีใครให้เราได้นอกจากอัลลอฮ์เราจึงขอด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลาอันตะบอกไปอีกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เลยที่เราจะอิบาดะห์ต่อพระองค์ และเราขอให้พ้นจากอะไรตรงนี้คือดุอาที่เราขอและ ก่อนหน้านี้คือสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยเราแสดงถึงความบริสุทธิ์ของตัวเราที่เราไม่มีชิริกใดๆหลังจากนี้เรากำลังจะบอกว่าอันตุดิลละนี ไอ้ที่เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ฉัน หลงทาง ไม่ให้อัลลอฮ์ทำให้ฉันเนี่ยหลงผิด หลงไปอยู่กับกลุ่มที่มันไม่ถูกต้องหลงไปอยู่กับความเชื่อที่มันไม่ถูกต้อง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็พูดถึงอะกีดะห์อีกอันตะฮัยยุลลซีลาตะมุต บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างนิรันดร์ ไม่มีการเสียไม่มีการตาย และก็ยืนยันว่าวัลยินวัลอินซุยามูตูน ยินและก็มนุษย์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมานั้นสุดท้ายจะต้องตาย ทั้งหมดนี้เนี่ยที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่มีชิริกอะไรเลย ยืนยันว่าจะขอต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว และสิ่งที่เราขอก็คือขอให้อัลลอฮ์เนี่ยคุ้มครองเราให้พ้นจาก การที่พระองค์ทรงทำให้ฉันนั้นหลงทาง นี่คืออีกหนึ่งดุอา ที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราขอเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมั่นคง อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ดุอาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราขอ เพื่อที่เราจะได้มั่นคง และเมื่อเราศึกษาถึงความหมายของดุอาพบว่าดุอานี้ทำให้เราปราศจากชิริกทั้งปวง และสิ่งที่ขอเนี่ย คือสิ่งเดียวเลยนั่นก็คือไม่ให้อัลลอฮ์ทำให้เราหลงทาง ภรรยาของท่านนบีท่านหญิงอุมมุซาลามะห์ ได้รายงานถึงดุอาอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีก็ขอเหมือนกัน ให้ท่านเนี่ยมั่นคงอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอว่า อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอะดิลละ เอาอุฎัล เอาอะซิลละ เอาอุซัล เอาอัซลิมะ เอาอุซลัม เอาอัจฮัล เอายุจฮะละอะลัย ท่านนบีขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงแล้วฉันเนี่ยขอความคุ้มครองจากพระองค์ ให้พ้นจาก การที่ฉันเนี่ยจะทำให้ผู้อื่นนั้นหลงทาง เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ทำให้ตัวเราเนี่ยทำให้ผู้อื่นหลง หรือ เราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถูกทำให้หลงทางเสียเอง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อันนี้คือสิ่งแรกที่เราขอ ต่อมา เอาอาซิลละเอาอุซัล ขอต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการที่ฉัน ไปทำให้ผู้อื่นนั้นพลั้งพลาดพลั้งผิด และเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ อัลลอฮ์คุ้มครอง ไม่ให้ผู้อื่นมาทำให้ฉันเนี่ยพลั้งพลาดพลั้งผิดเช่นเดียวกัน เอาอัซลิมะ เอาอุซลัม หรือ การที่ฉันเนี่ยไปอาธรรม ผู้อื่น ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ไม่ให้ฉันเนี่ยไปอาธรรมผู้อื่น หรือถูกผู้อื่นมาอาธรรม ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาอัจฮัล เอายุจฮะละอะลัย อันนี้สำคัญมากๆสอดคล้องกับดุอายามเช้าเลยนั่นก็คืออัลลอฮ์มะนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันขอความรู้ที่มีประโยชน์เพราะ อันนี้เรากำลังจะขอต่ออัลลอฮ์ว่า ไม่ให้ฉันเนี่ย ไปทำให้ผู้อื่นโง่เขลา ไปทำให้ผู้อื่นหลงผิดไปทำให้ผู้อื่นเนี่ย ไม่ได้รับความรู้ที่ถูกต้อง เอายุจฮะละอะลัย และก็เช่นเดียวกัน ไม่ให้ผู้อื่นมาทำให้เราเนี่ยโง่เขลาเสียเองนี่คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอ และก็เป็นดุอาที่เหมาะสมกับหัวข้อนี้มากๆคือให้เรามั่นคงอยู่บนการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ ดุอาบทนี้สำคัญมากๆแล้วทุกครั้งที่ขอไม่ใช่ขอเป็นนกแก้วนกขุนทองเหมือนที่เราบอกเด็กๆตัวเล็กๆที่เวลาท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่เอา ขอแล้วเราโตแล้วเรารู้เรื่องแล้วเราอ่านออกแล้ว ขอแล้วก็ดูความหมายด้วยว่าเราเนี่ยขอสิ่งใดเราขออะไร เมื่อเรารู้ว่าเราขออะไรตัวเราเนี่ย ก็จะพยายามไปสู่สิ่งที่เราขอพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เชคมูฮัมหมัดอิบนีอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้เขียน และอธิบายข้อที่7เอาไว้ว่า ข้อที่7คือการมั่นคงอยู่บนสัจธรรม ไอการมั่นคงอยู่บนการงานต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เนี่ยคือการมั่นคงอยู่บนสัจธรรม แล้วก็ ไม่ใช่แค่มั่นคงอย่างเดียวแต่ตัวเราเองต้องมีความกลัว กลัวที่วาระสุดท้ายของชีวิตเรานั้น จะไม่ได้มั่นคงอยู่บนสัจธรรม หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า แท้จริงแล้ว อินนามิงกุม คนหนึ่งคนใดจากพวกท่านนั้น ยะอามาลูบิอามัลิอะฮลิลญันนะห์ ปฏิบัติการงานของชาวสวรรค์มาตลอด วะยุคตามุละฮูบิอามัลิอะฮลินนาร แต่ดัน ช่วงสุดท้ายของชีวิตเขานั้น ปฏิบัติอามัลของชาวนรก เขาก็จะต้องเข้าไป ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่ผมได้บอกว่าเราจะต้องยืนหยัด บนสัจธรรม ยืนหยัดบนการงานต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเรา เนื่องด้วยมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้ ตักเตือนพวกเรา คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่เป็น อามัลของชาวสวรรค์มาตลอดทั้งชีวิต แต่สุดท้าย วาระสุดท้ายของชีวิตเขานั้นดันไป ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของชาวนรก ไม่ว่าจะเป็นชิริก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรืออื่นๆ เขาก็จะต้อง ถูกนำตัวส่งลงไป ในนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าอามัลนั้น เป็นอามัลที่ไม่ได้มีผลกระทบกับความเชื่อ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชำระบาปของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะได้เข้าสวรรค์อย่างปกติ แต่ถ้าหากว่า อามัลนั้นมันไปสอดคล้องกับความเชื่อ ที่มันเป็นชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อไหร่แล้วก็ เขาจะไม่มีวัน ได้ขึ้นมาบนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องทุกๆท่าน นะครับได้มีวาระสุดท้ายของชีวิต อยู่บนอะกีดะห์ที่ถูกต้อง อยู่บนสัจธรรมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่มีชิริกใดๆทั้งมวลพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพูดถึง ลักษณะของ ผู้ที่เขายืนหยัดอยู่บนสัจธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอินนัลลซีนะซะบะกัตละฮุมมินนัลฮุสนาอุลาอิกะอันฮามุบะดูนแท้จริง บรรดาผู้ที่ความดีงามความสุขความสำราญ จากเรา ได้มาประสบกับพวกเขามาก่อนแล้ว ว่าพวกเขาจะได้เข้าสวรรค์ ความหมายก็คือผู้ที่เขาปฏิบัติผู้ที่เขายืนหยัดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขารู้อยู่แล้ว ว่าเขาจะต้องได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงมีความสุขมีความสำราญอัลลอฮ์บอกว่าชนเหล่านี้แหละ คือผู้ที่จะอยู่ห่างไกลจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ ผมขอฝาก อายะห์อัลกุรอาน ที่เป็นดุอา นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสเอาไว้ ให้เราได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่เราจะได้ยืนหยัดอยู่บนแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนา บะอดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะฮ์ อินนะกะอันตัลวะฮาบ อัลลอฮ์พูดถึงผู้ที่เขายืนหยัดอยู่ บนสัจธรรมความจริงพวกเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบะนาอย่าได้ผันเปลี่ยนหัวใจของเราจากการศรัทธาไปสู่การปฏิเสธเลย บะดะอิซฮะดัยตะนาหลังจากที่พระองค์ทรงให้ทางนำแก่พวกเรามาแล้ว วะฮับลานามิลลาดุงกะเราะห์มะและโปรดทรงประทานความเอ็นดูเมตตาอย่างกว้างขวางให้กับพวกเราด้วยเถิด อินนะกะอันตัลวะฮาบแท้จริงและพระองค์คือผู้ทรงประเสริฐยิ่ง ในการประทานให้อย่างมากมายเหนือการขนานับมนุษย์ไม่สามารถที่จะขนานับความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดุอาที่เราสมควรอย่างยิ่งที่จะขอเพื่อที่จะให้เราทุกคนนั้นมั่นคงอยู่บนอะกีดะห์ที่ถูกต้องอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องอยู่บนการงานที่ถูกต้องที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยพระนามที่วิจิตรงดงามและคุณลักษณะที่สูงส่งของพระองค์ขอพระองค์ทรงทำให้พวกเราทุกคนนั้นบริสุทธิ์ใจปราศจากชิริกทั้งมวล นะครับในทุกๆการงานของเราและขอให้ทุกๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวของพวกเราเองทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์กูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์